อยู่ไหนอะพ่อนอนไงถ้าใครได้ขึ้นไปยอดข่าวชาติหน้าจะสวยฝากเก่าอีกร้อยเท่าโห<ฮ><ฮ>ต่อเลยค่ะโห<ฮ> ชูแต่ถ้าปัวเราไม่อยู่จัดไฟจัดไปนโยมสองคนมาเล่นมุกตลกอะไรกันในวัดแบบนี้จังหวะมันไม่คมสวัสดีสวีดัดหลอดไฟไล่ฟอร์ดเกียหนึ่งเกลืเหนี่ยเกียสองกองเสียเกียเป็นหูู้้เป็นพระหลวงพ่อจะส่งหลวงพี่ไปศึกษาธรรมที่กรุงเทพกรุงเทพกูว่าพวกเราหลงแล้วว่ะจะหลงหนึ่งไรวะกูบอกแล้วกูเคยมาแล้วไงพูยใครอ่ะกูดมึงอะหลวงพี่รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่พูดอะไรเกรงใจพระเหลืองกันบ้างตามกูมาอ พระใหม่มาจากภายนอกเหรอครับห็นว่าจะมาศึกษาธรรมวัดเนี้ยเขามีแต่พระในกรุงเทพนะกข้จใจบ่วันนี้หลวงพ่อจะแนะนําพระอาจารย์พระมหาสมพรสมปองครับผมที่จะศึกไหมครับเน่รอทหารเดินผ่านนะครับทาไมต้องรอให้ทหารเดินผ่านครับทหารผ่านศึกอ,อยู่กับพระจะกลัวทาไมละผีเส้นมันยึดมาช่วยกันกดศกโยโมโนโ น่ามืนคุ้นๆนั้นังไหมชัดเรม่ดระดรอยาบบนะเนยาโจีโยชีเนตไอ้ด้เนี่ยเ็ไอเด้ ทำแบบนี้ได้ไงไปเฟินเด็ดเดี่ยวพาผู้ชายมาใส่บาตรเนี่ยเ <c oughs> ชียบขาดรู้ไหมว่าหลวงพี่เขาจะคิดยังไงสรองมากถ้าทำแบบนี้นะไม่ถอดเสื้อผ้าแล้วจูบปากกันต่อหน้าหลวงพี่อลยได้ด้วยเหรอใส่บาตรทีกว,า <PC> <c oughs> ว่าโยมเดี๋ยวส่งคุณนายเขาตกปไปทำไมหลวงพี่แย่งผู้ชายใครอะหลวงพี่อาตมาเนี่ยแหละ <c oughs> ไปเดี๋ยวญาติโยมสาดน้ำก็เปียกกันสิโอ้โหที่เนี่ยเขาไม่สาดพราหรอครับหลวงพ่อหลวงพี่